เดี๋ยวเราเริ่มจากการหมักเนื้อก่อนนะครับ เราจะแบ่งเป็น2ส่วน
ค่ะ
ส่วนแรกเราจะเอาซอสพริกเนี่ยครับ ส่วนผสม2อย่าง ไปทำเป็น ซอสหมักเนื้อ
ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งเราจะทำเป็นน้ำจิ้มแจ่ว ซึ่งน้ำจิ้มแจ่วเราจะไม่ใช้น้ำมะขาม แต่เราจะใช้ซอสพริกเป็นเบสแทน โอเค เรามาเริ่มในการหมักเนื้อก่อนเลยนะครับ
เราก็จะเริ่มนะคะขั้นตอนการหมักเนื้อนะคะโดยการใส่ซอสพริก
พริกเลย ใส่ซอสพริกศรีราชาพานิชเผ็ดกลางลงไปนะครับ
ค่ะ
เชฟจะใช้อยู่ประมาณ50กรัมครับ
ค่ะ อันนี้คือเชฟเชี่ยวชาญแล้วนะคะแต่ถ้าใครที่บอกว่าไม่มั่นใจในเรื่องของการชั่งตวงสามารถใช้อุปกรณ์ช่วยได้นะคะ
ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ
ต่อด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวตาภูเขาทองเลยค่ะ
อันนี้ประมาณ15กรัมนะครับ
ค่ะประมาณ15กรัมนะคะ
น้ำมันหอย25กรัมครับ
และก็รวมไปถึงน้ำมันหอยนะคะ25กรัมค่ะ ใครที่อยากได้สูตรนะคะมีน้องแจกสูตรอยู่ฝั่งนี้นะคะเผื่อจะได้เอากลับไปทำตามที่บ้านได้
ใช้น้ำเชื่อมหรือน้ำตาลก็ได้นะครับ แต่ที่เชฟใช้น้ำเชื่อมในตอนนี้เหตุผลเพราะว่าณตอนนี้เราไม่มีเวลาที่จะทำให้มันละลาย
ค่ะ
ถ้าเราทำให้ส่วนผสมละลายก่อนน้ำตาลมันละลายทุกอย่างจะเข้ากันเป็นอย่างดีครับเชฟจะใช้น้ำเชื่อมให้มันเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เป็นน้ำเชื่อมนะคะ เพิ่มความหวานกันเล็กน้อยนะคะ
แล้วก็ตีให้เข้ากันนะครับ
เสร็จแล้วเราก็จะมิกซ์ทุกอย่างนะคะส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
ได้แล้วตอนเด็กๆเราก็งงว่าทำไมหม่าม้าทำเนื้อย่างอร่อยจังเลยพอตอนโตมาเราก็เลยไปถามครับคุณแม่ทำไมย่างเนื้อย่างสูตรของคุณแม่ไม่เหมือนที่อื่นเลยไปกินร้านส้มตำหรือว่าไปกินร้านปิ้งย่างก็ไม่เหมือนเราก็เดินไปดูวิธีทำของเขาอุ้ยใส่ซอสพริกลงไปด้วย
ค่ะ จริง จะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าปกติเราไม่เคยรู้เลยว่าเอ๊ะซอสพริกเนี่ยเอามาใช่ อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะคะ
เนื้อนะครับหมักลงไป
เสร็จแล้วนะคะนำเนื้อนะคะหมักลงไปนะคะจุ่มซอสแบบฉ่ำๆไปเลยค่ะ
อัตราส่วนที่เป็นซอสพริก50กรัมเนี่ยครับผมสามารถหมักเนื้อได้1โลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช้ได้กับ1กิโลเลยทีเดียว
เราใช้สะดวกสบายมาก
ใช้ง่ายมากพกพาง่ายด้วยนะคะ
จะเอาไว้ทานเบรคฟาสต์ตอนเช้าก็เปิดขวดมาใช้ได้เลย
ค่ะ
ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ
โอ้โห เรียกว่ามีติดครัวติดบ้านไว้ยังไงก็ได้ใช้แน่นอน แล้วก็ใช้คุ้มเลย ทั้งหมักเนื้อทั้งทำแจ่วนะคะ
ตามด้วยกระเทียมนะครับเป็นกระเทียมสับครับ
ค่ะ กระเทียมนี่เป็นกระเทียมไทยใช่ไหมคะ
กระเทียมไทยก็ได้กระเทียมจีนก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็น้ำเชื่อมนะครับ
น้ำเชื่อมนี่ต้องใส่เยอะไหมคะเชฟ
ไม่เยอะครับเพราะว่าในซอสพริกศรีราชาของเราอะครับ มีความหวานอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยมะนาว
นี่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่ารสชาตินะคะ มันต้องมีความแซ่บความเปรี้ยวนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยู่บริเวณนี้อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ เพราะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะแจกชิมให้ 30 เสิร์ฟเลยค่ะ ยืนรอกันก่อนนะคะ
โอเคครับบีบมะนาวลงไปเลยครับ
บีบมะนาวลงไปได้เลยนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ
เปรี้ยวใช่แล้ว จริงๆจะเห็นได้ว่าเราใช้ซอสพริกศรีราชาพานิชเนี่ยครับเอาไปแปรรูปได้หลายอย่างมากๆจะทานปกติก็อร่อยแปรรูปก็อร่อยเช่นกันครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆทานปกติก็อร่อยแล้วนะคะ แต่ว่ายิ่งนำมาทำเป็นอาหารเนี่ยโอ้โห เพิ่มความนัวความอร่อยเข้าไปอีกนะคะ
ก็อย่าลืมมากลับด้านด้วยนะ
ตอนนี้เดี๋ยวเชฟบอกว่าจะ ดูนะคะ เพื่อที่จะกลับเนื้อ แต่อย่างที่บอกเชฟบอกว่าเคล็ดลับก็คือเนื้อเนี่ย เราอย่าไปพลิกไปพลิกมาเราอย่าไปกลับบ่อยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ อยู่ในขั้นตอนของการทำแจ่วศรีราชาพาณิชย์นั่นเองนะคะ
เราขออนุญาตชิมรสชาตินิดนึง
เป็นไงคะเชฟ
โอเคครับ ขอเปรี้ยวอีกนิดนึงแล้วก็ขอความอูมามิอีกนิดนึงครับ
ต้องมีแบบว่า เรียกว่าเป็นรสชาติที่ใช่นะคะ แต่จริงๆเนี่ยนะคะ ในสูตรเราใส่ไว้ให้แล้ว
ใส่ไว้ให้เรียบร้อย
ไปทำตามได้เลยแต่ว่าถ้าเผื่อสมมุติว่าใครเนี่ยชอบอาจจะชอบแบบเผ็ดๆกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้
ได้เลย
นะคะ หรือว่าชอบแบบเปรี้ยวกว่านี้นิดก็เติมได้นิดหน่อยนะคะ
ครับเดี๋ยวเชฟเติมพริกป่นลงไปนะครับ
ค่ะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแจกชิมให้ 30 เสิร์ฟเลยนะคะ ใกล้จะได้ทานกันแล้วนะคะ กับเนื้อย่างสูตรคุณแม่ และแจ่วศรีราชาพานิชนะคะ โดยเชฟเทียนนะคะท็อปเชฟไทยแลนด์ของเรานั่นเองค่ะ
ตามด้วยหอมแดงซอยนะครับ
ค่ะ
พริกแล้วก็ผักชีฝรั่งซอยเหมือนกันครับ
หอมแดงซอย ผักชีฝรั่งซอยนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ
แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ
แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ สีสันดูน่ารับประทานมากเลย ตอนนี้คนถือกล้องด้านหน้าคือน้ำลายกันอึกๆแล้วนะคะ ใจเย็นๆนะคะ รอกันก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะแจกให้ชิมกัน 30 เสิร์ฟนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ นี่ตอนนี้เชฟกำลัง หั่นเนื้อนะคะ มีความจุยซี่มาก ว้าว ต้องบอกว่าสูตรนี้นะคะกับสูตรเนื้อย่างสูตรคุณแม่นะคะ คุณแม่ที่ว่านี่คือคุณแม่ของเชฟเทียนนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสูตรนี้เนี่ยเชฟไม่หวง เชฟบอกว่าวันนี้มีสูตรแจกด้วยนำกลับไปทำที่บ้านได้นะคะ ระวังระวังระวังสแกนก็ได้ค่ะ นี่เลย มีอันนี้
แต่ว่าเฉพาะรอบนี้เท่านั้นอยู่กับเชฟเพลงนะคะเราแจกให้เลยคนละหนึ่งกล่องตอนนี้เดี๋ยวเชิญด้านหน้าได้เลยนะคะ